เอ้ยบ่ได้กินโดนลาดลงไปโลดโจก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 ถาดยังยักษ์นี่ พี่น้องจ๋า มากินกับปังปอนนะจ๊ะ น่ากินไหมน่ากินไหม จวดบักพริกคือเกา จวดบักพริกคือเกาจวดบักพริกคือเกาจวดบักพริกคือเกาพริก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 นี่ <laughs> บ่ต้องคน พริกโดดๆ ใบแมงลัก น้ำยาขนมจีน กะทิใส่น้ำปลาร้าน้ำน้ำหอม ผักดอง รีบกินรีบไปทำงานต่อ มีถั่วงอก มีกระหล่ำมี อืม ถั่วฝักยาวซอยนะ อือหือ ผ่านไงฮะ ปีใหม่ก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ผ่านไปแหละแห้งฮ้อนมาเนี่ย แซ่บ แซ่บมหาศาล หลายแห้งกินบ่เบิด บักพริกบักพริกนี่ขัวเองเผ็ดสะใจ เดี๋ยวอีกจานหนึ่งก็จะห่อไปกินเนี่ย เยอะมาก เต็มถาด โอ้โห เป็นคนมักกินไวนะพี่น้องครับผมกินเร็วๆรีบกินรีบเสร็จรีบ ทำนั่นทำนี่ต่อ บ่ต้องมานั่งกินแบบ อันนี้นะครับ เนี่ยได้แซ่บๆฝากกินโหลด <laughs> นะครับเมนูนี้ก็ เป็นเมนูแบบว่าเขาเอิ้นบุญบ้าน บุญงาน อืมงานแต่งงานนั่นงานนี่ งานบุญงานบวช งานบุญ บุญบ้านเนี่ย เพิ่นสิมีให้กินตลอดแต่ละบาทแต่ละ แต่ละหลังแต่ละหลัง น้ำยาข้าวปุ้นน้ำยาป่า ผมมีแต่งานศพ งานศพผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นถือว่าอันคันกินเส้น เออ มันสิยืด เขาว่าจังได๋ก็ ที่มีคนตายต่อกันน่ะนะพี่น้องอืมเขาเลยให้กินแต่กระเพาะปลาหรือเปล่านี่แหละนะครับผมที่จำได้นะพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับที่เขามารับชมปังปอนนะครับขอบคุณจากใจขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญคือเก่าครับผม ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ